ครับสิงห์สุราษฎร์ อ.อู๊ดอุดรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็น40,000ครับ
เพชร40,000มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
มีพี่ให้ช่วยกันครับ
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ 19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
65ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
52 53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยแข้งซ้ายครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับน้ำพุนะเคยต่อยเขาไหม
ใช่ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ครับ
เคยแพ้เขามาแพ้แบบไหนเบียดกันหรือขาดเลย
ใช่ วันนั้นโดนศอกด้วยน็อก
จังหวะพลาดโดนศอกด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยไปปล่อยแล้วนะ
108
ไปปล่อยครับไปปล่อย
อ๋อปล่อยไปต่อยแต่วันนี้ต่อย106เนาะแล้วเขามวยสไตล์
ใช่ครับ ใช่ครับ มวยเดินได้ต่อได้ครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้ล้างตาเขาได้ไหม
ใช่ครับ ล้างได้
มั่นใจเลยนะและล่าสุดต่อยใครไป
มั่นใจ ครับซาเตอร์ครับ
วันที่
เมื่อเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้ว
นี่เหรอ
ใช่ที่นี่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ไปครับ
แพ้ไปเหรอแพ้อะไรคะแนนเลยเนาะ
ได้คะแนน
คะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
108ครับ
108นี้ต่อย106นะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านพอดีครับ
มาแล้วเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาล้างตาเอาชนะคืนแจ้งเกิดด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ30 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับผมคืนนี้แจ้งเกิดได้แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ